ลังสามมันสิหมานกว่าพันดีกว่า ตัวลังสี่ก็ถืออยู่ได้อยู่คือกัน เบิ่งเอา โอ้ผมเบิ่งหนวดเบิ่งหนวด พูดนะ <laughs> ว่าหน่อยแล้วพูดนะ เอ้ยปลาขะแยง เอาพี่น้อง <laughs> มันเดือดอยู่นะเห็นว่า เอาว่าได้ครับโอ้ สวัสดีครับพี่น้องผม พาพี่น้องมาว่านแหครับ เอา <laughs> มาครับพยาวัฒน์ สองคน นะครับมื้อนี้ วังหินหนองสมบูรณ์นะครับพี่น้องก็บ่ฮู้จักนะผมดอก <laughs> ผมก็เว้าไปเพื่อมีพี่น้องที่ติดตามบานุ ใกล้ๆบ้านเนาะพอฮู้จักนะครับหนองสมบูรณ์ครับมื้อนี้ วังหินนะครับพาพญาทอมนะ กะ บกมาเป็นอาทิตย์แล้ว นะครับ พี่น้องเพิ่นก็มาวานไปนี่หลายรอบแล้ว บานุก็บ่ก็ว่างงานนะครับ บ่ได้ว่านแหโดน <laughs> เมื่อจิพ่อเครื่องเดือนแล้วพี่น้อง นะครับ มัน อากาศมันแปรปรวนแล้วก็หนาวแล้วก็ร้อนโอ้ บ่อยากลงน้ำมันหนาวนะครับเทิงเจ็บ ปวดแข้งปวดขามันคือสิไข้นะครับเลยบ่ได้มาจักเทื่อ มื้อนี้ เป็น แมตช์แรกหลังจากที่พักมานะครับ ก็คิดว่าสิมีปลาดอกเห็นมันบ่อนอยู่นะครับแต่ว่างนี่บ่มีปลาก็จักสิมีว่างใดนะ ไปครับลุยครับ อุปกรณ์เฮาก็มีแพล่ะครับ เพราะว่าเฮาย้ายไปซุหม่องนะ แม่น้ำป่าสักมันลึกนะครับเฮาต้องใส่แพนะ มันลึกมันกว้างนะครับว่านบ่ฮอดกลาง ไปพี่น้องลุยวันนี้
ก็ดี
ไปบ่ ไปอยู่บ่
แล้วก็จอด
เดี๋ยวข่อยหาใหม่ไปคัดรอให้ ขอนเนี่ยปึ๊บบับปึ๊บบับ ไปครับลุยครับ
เข้าหาโลกลัว
มุดพี่น้องครับ <laughs> บานแรกแข้งมันก็มุดแล้ว
โอ้ อิงติ่งเลย
มา ถือหินครับ
เหรียญน้ำลงไป
บ่เท่าใดบ่เท่าใด ถือหิน ขึ้นได้บ่ ไหนล่ะตัวมันต่ำตึ๊ดตึ๊ด นี่มันหลุดไปแล้ว โอ้ย ขาว ฮะ บัวขาวอยู่ไทย สี่ได้แม่จะเอื่นว่า ด่องแหปลาขะแยง เออ มันมีซ้ำนี่เอง โอ้ยมีซ้ำนี่แหละ หามึง โอ้ยว่ามันหลาย สามตัว ฮะเป็นค่อยไป เห็นว่าด่องแหกับบ่แม่นว่าสิบ่ได้มุดนะพี่น้อง <laughs> มุดเลิกกว่าเก่าอีก เพิ่นเห็นว่าเพิ่นอันด่องแหเพิ่นหว่านใส่แต่เลิกๆ
มีแต่หินศิลาสิ
เป็นหินศิลานะ ของแหดี
กีฬาแรงกีฬาแรง
ของแหดีดี
มันอันเปลือกเครื่องมันอยู่ไหนวะ มันอยู่
เนี่ยล้างนู่นน่ะ
ข้างหลังบังนุมันนี่ตัว
ครับมองขึ้นไปกลางๆน่ะ
เออ หนักตึงเลย
เป็นลืบเป็นลืบอยู่
เออปรากฏอยู่
โอ้ปรากฏอ่ะ
โตว่าเป็นสองโตแม่นบ่ โอ้น่ะสองโตสามโต ว้าว <laughs> เอาท่าแล้ว
ขอท่าเลยพี่
นี่หนึ่ง สองสาม สามตัวครับพี่น้อง <laughs> เอ้ย อะไรเนี่ย
เอ๊ะมันเนี่ย
โอ้
ปอดจอมครับ
แม่งหอดพ่อมา โอ้น่าจะมุด คือบ่มุดหือมีคนบอกกดสองตัวสามตัว เอ้ย คือบ่มุดวะ โอ้ยเสียดายเด้บัดนี้
อ้าวคุณว่าเรายังเสียดายพี่เสียดายคน
โอ้ยถ้ามุดนี่ได้บ่หน่อยเด้เนี่ย
เหลือ
ฝูงเลยไหม
ว่ามุดว่าไอ้พันเนี่ย
ปาด <laughs> นี่ของเด็ดจังซี่ เบิ่ง มันบ่แม่นปลาซิวนะพี่น้อง <laughs> ปลาบกแปบนะครับ คันว่าด่างปลาซิวมาใส่นี่โอ้โห แบกกลับบ้านเลยนะ มันมาตอมข้าวปลา เออเป็นฝูงเลย ใหญ่ไปใหญ่มากมันสิฟ้าวพี่น้อง หรือว่าสิใหญ่ไปใหญ่มากแล้วสิจำนะครับโอ้ยได้อยู่ปลาข้าว อันนี้คือปลาข้าว <laughs> ปลาชื่อเสียงนะเนี่ย ปรากฏสองตัว บ่ได้มุดนะอันนี้ลากขึ้นมาเลย โอเคอยู่ <laughs> แต่ว่าแหทีมีแต่ปลาใส่ปัน บ่ถือ ปานใด
คุ้มป่าไม่ตื่นเลย
ปลามันเพี้ยขอนนี่แหละ นี่แหละครับพี่น้อง แหดองมันบ่ถือบ่งอื่นนะมันถือแต่อยู่จอมเนี่ย เผาขาดบ่เป็นหยัง <laughs> ว่าแต่จอมจะขาด เออ เอา
อันนี้คือเยอะบักเกม ด้านสองเตา
ว่าแต่จอมจะขาด ได้
ไปลักสองเตา
เมื่อกี้มันไพ่ปุ๊บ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 นะครับ น่าจะถือต่อ ต้องลงไปเบิง บ่มีการโยมทุนนะ <laughs> ปลาแม่น้ำป่าสักนี่โอ้นิ่ง บ่จวนโตอีหลีบ่โยมทุนนะครับ ติดต่อละ
ไม่มันจะไม่แท้
เบิ่ งน้ำกันครับต่อมาแต่พุ่นล่ะต่อมาแต่ฟัง ลงมานี่ เด้อ ไพ่จังซี่ก็มีปรากฏแหละพี่น้อง น่าจะพันแหละละคิดว่า
โอ้ยมีแต่ด่างเต็มแหอยู่โอ้เต็มมัน หวานด้วย ไม่ด่างข้างนะไม่หลายแท้ โอ้โหไม่
เนี่ยมันมีโกนอยู่บนเนี่ยแหละ
อะ
มันมีโกนอยู่บนเนี่ยไต่ไม้เข้าไปนี่พี่มาหอดพี่แล้ว เห็นบ่พี่น้องครับ ไฟมาทางนี้แหละ ไฟคือปรากฏ ซีแมนบ่ ไปแล้วครับลงไปเบิ่งแล้ว มาไต่ละไต่เหือ
ปลาขาวหน่อย
โอ้ย มันไผ่เม็ด ก็พอสมควรนะ
ขาวหน่อย
คือปรากฏ
มุ้ยยัง แปน
โอ้ตอนเนี่ยพี่น้อง ป่าบอนสนั่นเลยเอาบ่ได้ <laughs> วานอ้อมมันอยู่ หลายรอบเอาบ่ได้ครับ เอ้ โอ้ย หนักเติบอยู่ โอ้ปรากฏ นี่ พยาบาลได้หลายกว่าอีก พยาบาลเพิ่นมีแหปลาขะแยง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับ นี่ สวยงามบ่ กดหลายตัวอยู่ครับ มีปลาขาวตัวหนึ่ง กดปลาขะแยงปลาขาว โอเค กลับบ้านครับเอาพี่น้อง <laughs> มันเดือดอยู่นะเห็นว่า เอาว่าได้ครับโอ้ยอมแพ้ มันเป็นขอนตามอดไหมเออท่านบักใหญ่บักน้อยเบิ้งเนาะ สนั่นเลย มันของพยาบาล แล้วหมานอยู่ได้มือเนี่ย แหจะผืนสี่
สี่ผืนสามวันสามผืน
แหสามผืนครับเป็นแหเนี่ยพี่น้อง แหลัง สี่ ลังสามตัวนั้นลังสาม
นี่ลังสี่หุ่นลังสามลังสามสามสองอัน
ลังสามสิหมานกว่านะครับ
สี่
ลังสามมันสิหมานกว่าพันดีกว่า ส่วนลังสี่ก็ถืออยู่ได้อยู่คือกันนะครับ เบิ่งเอา
มา
โอ้ผมเบิ่งหนวดเบิ่งหนวด เดี๋ยวเราสิยกให้เบิ่ง
โอ้ พี่น้องเอ้ย
พูดนะ <laughs> ว่าหน่อยแล้วพูดนะ เอ้ยปลาขะแยง หลายโลอยู่นะครับ
พ่อเด้
เนี่ยนะครับ สำหรับปลาขะแยงเขาเอาซ้ำนี่
โอ้โหพี่น้องเอ้ย ปลาเสียบปลาเสียบ
ปลาแดง พันเลยนะครับบ่ได้มุดนะ เนี่ยครับพี่น้องแหซ้ำนี่เด้อ นะครับโปหัดจังซี่นะ โปมันก็แล้วแต่โปไผโปมันอีกละ <laughs> แต่โปว่าขะแยงกับโปซ้ำนี่นะครับพอดี
โอ้ เอาละ พอได้ปิ้ง
โว้ยไปปิ้งจะได้เบิด
ไป
ไปครับพี่น้องกลับบ้านครับสำหรับพี่น้องที่อยากไปด่องแหนะครับ
เลิกงามครับ
อย่าลืม แหโปหัดนะครับแหโปหัดเอาไปเอาปลาขะแยงนะครับ บ่อนเบ็ดเปียดอยู่น่ะมันบ่ถือ <laughs> วานจะได้ก็บ่ถือ เพราะฉะนั้นเขาจะไปสนใจมันหลายนะครับปลาใหญ่ถ้าบ่ขอนคักเอายากนะ มันบ่อนบ่อยู่ที่ไปเรื่อยบ่อนไปเรื่อย บ่อยู่ บ่ค่อยถือ <laughs> ถ้าบ่ฟุกนะครับ เพราะว่าเฮาดึงกันเลยเฮาบ่ค่อยได้มุด แต่ว่าของใหม่ของอะไรเฮาก็บ่ได้มุด นั่นล่ะ แหก็จักประมาณ8 ศอกขึ้นไปนะครับมันจัง ได้กว้างได้พื้นที่กว้าง ปลากดปลาขะแยงพันธุ์ดี นะครับ กลับบ้านดีกว่า